พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันจันทร์ที่ 14 กรกฎาคม คริสตศักราช 2025 คำพยานชีวิตโดยคุณจอห์น ดีบราวน์ มินนิโซตา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง อธิษฐานก่อน และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระคัมภีร์โลกาบทที่ 18 ข้อ 1 พระองค์ตรัสคำอุปมาเรื่องหนึ่งให้เขาฟัง เพื่อสอนว่าคนทั้งหลายควรอธิษฐานอยู่เสมอ ไม่อ่อนระอาใจ คุณจอห์น ดีบาวเป็นพยานว่า
ผมเล่นกอล์ฟมาหลายปีแล้ว แต่ทักษะของผมยังต้องการการพัฒนาอยู่ จึงตัดสินใจไปเรียนกับผู้เชี่ยวชาญ โค้ชที่สอนผมให้คำแนะนำที่มีประโยชน์มาก และชี้ให้เห็นหลายจุดที่ผมสามารถปรับปรุงได้ ก่อนหน้านี้ ผมเคยพยายามแก้ไขด้วยตัวเองหลายวิธี แต่ก็ไม่เห็นผล กลับกลายเป็นว่า การขอคำแนะนำจากมืออาชีพ คือทางออกที่ดีและถูกทางที่สุด ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องงาน ครอบครัว หรือเพื่อนฝูง ผมก็มักจะพยายามหาทางแก้ปัญหาเองก่อนเสมอ บางครั้งก็สามารถจัดการเองได้ แต่มีหลายครั้งที่มีทางเลือกมากมาย แต่ก็ผิดพลาดล้มเหลว ในที่สุดก็คิดได้ว่า ควรอธิษฐานและขอคำแนะนำจากพระเจ้า พอมานั่งทบทวนพฤติกรรมของตัวเอง มันก็ไม่สมเหตุสมผลเลยจริงๆ การอธิษฐานควรเป็นเหมือนพวงมาลัยที่นำทางชีวิตของเรา ไม่ใช่ยางอะไหล่ที่เพิ่งหยิบมาใช้เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เมื่อเราเผชิญกับปัญหาในชีวิต ก้าวแรกที่ควรทำคือหันไปหาพระเจ้าในการอธิษฐาน พระบิดาแห่งสวรรค์ทรงสร้างเราและรู้จักเราอย่างลึกซึ้งยิ่งกว่าเรารู้จักตัวเอง พระองค์ไม่เพียงแต่จะประทานคำแนะนำที่เราต้องการ แต่ยังจะประทานสันติสุขให้กับเราอีกด้วย ข้อคิดสำหรับวันนี้ การอธิษฐานควรเป็นทางเลือกแรก ไม่ใช่ทางเลือกสุดท้าย และในช่วงเวลานี้ เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่ลังเลที่จะอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาผู้สถิตในสวรรค์ เป็นสิทธิพิเศษอย่างมาก ที่สามารถเข้ามาหาพระองค์ด้วยการอธิษฐาน ขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย เข้ามาหาคำปรึกษาจากพระองค์ในทุกเรื่องราว ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ